สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ตัวแปรคือคนแดนไกล ตลาดหุ้นดิ่งนรกเกือบ ยี่สิบ จุด รับผลการเลือกตั้ง พาดหัวข่าวหน้าเศรษฐกิจ ดัชนีความเชื่อมั่นทางการเมืองชี้ชัดกว่าโพล สัญญาณจากภาคธุรกิจที่ผิดปกติวิสัย ตามฟอร์มตลาดหลักทรัพย์มักจะเป็นบวก ต้อนรับรัฐบาลใหม่ นั่นหมายความว่าอารมณ์นักลงทุนที่ไม่อินไปกับปรากฏการณ์ส้มฟีเวอร์ ไม่กล้าเสี่ยงเรื่องเงินเงินทองทอง ต้องอิงกับโลกความเป็นจริงมากกว่าไหลไปตามกระแส หลงเกมแห่งการตลาด โอกาสพลาดสูงกับการเมืองไทยที่ยังไม่แน่นอน ถึงแม้จะเห็นฟอร์มสดๆของหนุ่มทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ประกาศพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย เดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลผสม สามร้อยสิบ เสียง พร้อมร่าง เอ็ม โอ ยู ทำสัญญาร่วมในการทำนโยบายหลักของแต่ละพรรคไปสู่การปฏิบัติ ปฏิรูปแบบการบริหารแนวทางใหม่ๆ ไม่ซ้ำแบบเดิม โชว์พิธีกรรมของผู้ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง ยกระดับเทียบกับอารยประเทศ เสรีประชาธิปไตยในโลกซีกตะวันตกให้สมราคาพรรคคนรุ่นใหม่ แต่ในอารมณ์ของนักลงทุน สายตาของภาคธุรกิจที่ยังคุ้นกับการเมืองแบบไทยๆ น่าจะมองว่ายังล่องลอย กับการที่นายพิธาล็อกคอแนวร่วมฝ่ายค้านเดิม ไล่ตั้งแต่พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย พรรคไทยสร้างไทย มีแปลกใหม่แค่หนึ่งเสียงของพรรคเป็นธรรม ขณะที่จับอาการของวิโรจน์ ลักขณาอดิศร นายรังสิมันต์โรมว่าที่สสบัญชีรายชื่อ แกนนำตัวจี๊ดของพรรคก้าวไกล ประกาศไม่จำเป็นต้องนำพรรคนอกฝ่ายประชาธิปไตยมาร่วมรัฐบาล จัดสมการตายตัวแบบไม่ให้ย้ายขั้วสลับข้าง อารมณ์ของผู้ชนะที่ขี่กระแสสึนามิส้ม บังคับ สองร้อยห้าสิบ สวลากตั้ง โหวตให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี อาการห้าวของเด็กมือใหม่หัดขับ หักมุมกันกับเสียงแหลมๆของเหล่าตัวพ่อ ในทีม สองร้อยห้าสิบ สวลากตั้ง ทั้งนายกิติศักดิ์รัตนวราหะ ที่ประกาศลั่นไม่เอาแคนดิเดตนายกที่มาจากพรรคการเมือง ที่มีนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต้องเป็นคนที่จงรักภักดี ไม่ทำให้มีม็อบลงถนน ขณะที่นายเฉลิมชัยเฟื่องคอน และนายวันชัยสอนสิริ ประสานเสียงพรรคการเมืองเสียงข้างมาก ต้องรวบรวมเสียงให้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงเองในการโหวตเลือกนายก อย่ามาหวังพึ่งสวเพราะรู้ที่มากันดี สรุปเปี้ยงเลยว่าพิธาอย่าหวังได้เสียงจากสองร้อยห้าสิบสวลากตั้ง ซึ่งทางเดียวคือปลดล็อกสมการด้วยสูตรพิสดารเอากระทรวงคมนาคมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปาดหน้าเค้กไปล่อสองนอทีมเสาะกราว ลากภูมิใจไทยเข้ามาเติมแต้มรัฐบาลผสมข้ามพันธุ์เข้าเหลี่ยมเขี้ยวสองนอที่กระดิกขาปั่นราคารอเป็นตัวแปรอยู่แล้ว แต่อย่างที่รู้การเมืองแบบไทยๆพรรคอันดับหนึ่งไม่จำเป็นต้องได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเสมอไป อย่างรอบที่แล้วพรรคเพื่อไทยได้เป็นแชมป์แต่รวมเสียงโหวตนายกแพ้แบบไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์ โดยอุทาหรณ์น่าจะทำให้นายห้างดูไบฉลาดกว่าครั้งก่อน และเมื่อสถานการณ์จากพรรคตัวเต็งค่ายเพื่อไทยเสียท่าให้กับพรรคก้าวไกลต้องกลายเป็นพรรคอันดับสองเป้าหมายแลนสไลด์ฟาว นั่นเท่ากับเงื่อนไขในการหาเสียงก็ไม่จำเป็นต้องล็อกสัญญาตายตัวจากปรากฏการณ์แดงเพี้ยนเป็นส้มอนาคตเพื่อไทยมีแต่ถดถอยแต่ที่คอยไม่ได้คืออาการอยากกลับบ้านของนายห้างดูไบ จับอารมณ์อุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ที่ยกธงบายไม่แข่งจัดตั้งรัฐบาลให้สิทธิ์พรรคก้าวไกลก่อนขณะที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าค่ายเพื่อไทยสำทับเป็นมารยาทต้องให้สิทธิ์พรรคอันดับหนึ่งรวมเสียงไม่มีในวงเล็บแต่เข้าใจตรงกันถ้าก้าวไกลจัดไม่ได้ก็เป็นทีของทีมดูไบ โดยเงื่อนไขสถานการณ์พรรคเพื่อไทยต่างหากที่จะพลิกเป็นตัวแปรตามไฟบังคับนายใหญ่ต้องกลับมาเลี้ยงหลานจำเป็นต้องมีคนถือวีซ่าพาผ่านด่านความมั่นคงขืนเสี่ยงร่วมหายนะทัวร์ไปกับทีมเด็กพาลงเหวอาจหลงทางกลับบ้านจนตาย เรื่องของเรื่องอาการของคนแก่อยากกลับบ้านสถานการณ์ตรงกันพอดีกับเสี่ยแดกธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกกระซิกออกมาเป็นสัญญาณบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแพ้ยับเยินถอดใจเตรียมวางมืออำลาล้อกับข่าวลือแววๆรัฐประหารเงียบในค่ารวมไทยสร้างชาติ เจ้าภาพหลักตัวจริงบิ๊กดอขยับเข้ายึดอำนาจคุมเกมเปิดดีลข้ามทะเลต่อสายเจรจาขอเก้าอี้รองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม การันตีไม่มีปฏิวัติแต่ยังไม่ได้รับคำตอบจากคนแดนไกล การเมืองแบบไทยๆกระบวนแห่ต้องเผื่อใจไว้บ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ